สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับสาวเมืองดอกคูณอินอเมริกา มาจ้า วันนี้ออพามาเก็บเห็ดผึ้งจ้า เห็ดผึ้งออกแล้ว มาเราเร็ว มานี่ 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 นี่ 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 นี่จ้า ดอกบักใหญ่เลย ดอกบักใหญ่ มันเกิดนำซี้ละจ้า เกิดนำพงหญ้า อุ้ย ไม่ใช่มันตายแล้วเหรอเนี่ย อุ้ย มันโดนฝนมันตายแล้ว มันกินไม่ได้แล้วแบบเนี้ย มันโดนฝน ป๊าดนี่น่ะ มันโดนฝนจ้า มันตายแล้ว เขามาช้าโพดเด้เนี่ย โอ้ my god นี่ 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 อันนี้ได้อยู่จ้า อันนี้ได้อยู่เหลืองๆ โอ้ ฝรั่งก็เหลียวเบิ่งเฮ็ดอีหยังวะ <laughs> มาจ้า พี่ดอกบักใหญ่เลย มาพี่ มาพี่ นี่ไง กินได้จ้า ปีที่แล้วอ้อกินแล้ว ดอกบักใหญ่เลยจ้า อุ้ย ตะปูติปิ โอ้ย ดอกนี้คืองามแท้ ตะปูติปิเลย โอ้ย หวานหวานๆ จ้า อ้วนรั่ว อ้วนรั่ว อ้วนรั่วจ้า อ้วนรั่ว หมาเหี่ยวใส่บ่ บ่รู้จ้า เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน อ้วนรั่วจ้า แม่หมดหรือยังอ่ะ โอ้ย นี่ไง มันเกิดนำจั่งซี้ล่ะจ้า เพราะว่าสมัยแต่กี้เท็กซัสมันสิเป็นป่าเด้อจ้า ป่ามันหลายแล้วบัดนี้ มันเลยเกิดนำจั่งซี้ล่ะ อุ้ย นี่ไงแม่ อุ้ย ไม่ใช่จ้ะ อันนี้จ้ะ อันนี้จ้ะ โอ้ย เจ้าอย่ามาคอยเอาดากคอยไปกินเด้อ รถเอ้ย เยอะมาก ได้แกงหนึ่งอยู่จ้าพุ่นน่ะ รัวๆ เลยจ้ะ เขาบ่ต้องใส่ถุงมือจ้า บ่ได้อยู่ในป่า อายบ่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีก ตากล้องก็สิเป็นลมจ้า ตากล้องก็ฮ้อน ไหนแม่ ไม่รู้ ไม่เคยเก็บทางนู้น เขาเคยเก็บทางนู้นน่ะ แม่แพนกล้องไปให้เขาดู โอ้ย นี่ไง แต่มันเน่าแล้ว เรามาช้าไป เรามาช้าไป อุ้ย หม่องนั้นมี แต่ว่ามีฝรั่งยืนอยู่ นี่ดี อันนี้เอาบ่ได้แล้วจ้า มันเป็นเชื้อ มันเป็นราขึ้นแล้ว เอาบ่ได้แล้วละวะ นี่เขาบ่เอาเนาะ ปีที่แล้วเอามาเก็บหม่องนี่ล่ะไปแกง โอ้ย เน่าหมดแล้วจ้า ได้อยู่นี่ ได้อยู่จ้า ป้า นี่ไงแม่ ตุปูติปีเลย ฝรั่งกะสิว่า อีเด็กน้อยสองโตนมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ ตุปูติปี อุ้ย นี่ไง นี่ไง ป๊าด ดอกบักงามหนึ่ง ใหม่ๆ สดๆ เลยจ้า มันออกจากเตาใหม่ๆ เลย ไม่มีแล้วมั้งแม่ทางเนี้ย มีแต่เห็ดอะไรไม่รู้ หมดแล้ว มันออกทางนั้นแหละ นี่จ้า โอได้แกงหนึ่งอยู่ อ่ะ ดู เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งเขาด้วยจ้า ปีที่แล้วเอานี่แหละไปแกง บ่ตายเบี้ยจ้า กินแล้ว โอเคเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อจ้า แล้วคลิปหน้าสิเอามาฝากใหม่เด้อจ้า นี่แหละเห็ดอยู่อเมริกา แม่แพนกล้องให้เขาดูหน่อย ออกประมาณนี้แหละจ้า ออกอยู่นำโพงหญ้า ออกนำโพงหญ้ารถแล่นเลยล่ะ
ไม่มีโพรงเลย
โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับสไครบ์นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้สาวเมืองดอกคูณด้วยจ้า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย